เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ กล้องติดปืนนะครับ แบรนด์ T-EAGLE นะครับ สินค้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีใบ cert การันตีนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมสามารถตรวจสอบได้นะครับ สินค้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วันนี้จะมารีวิวนะครับ กล้อง T-EAGLE นะครับ รุ่นนะครับผม อี อาร์ นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ขีดหกคูณยี่สิบสี่ ไอ อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องยิงเร็วนะครับผม นี่นะครับ ติดได้หมดนะครับ ตั้งแต่ปืนอัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ ปืนลูกกดนะครับผม บี บี กันนะครับ เอ็ม สิบหก นะครับ ติดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กล่องเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูของแถมภายในกล่องกันเลยครับ ว่าสามตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับ แตกต่างแค่สีนะครับผม นี่ครับ จะมีด้วยกันสามสีนะครับ ของแถมภายในกล่องนะครับ ก็จะมีนะครับ นี่นะครับ ท่อบังแสงนะครับ แบบทรงกระบอกนะครับ แถมให้ หนึ่งชิ้นนะครับผม ต่อหนึ่งกล่องนะครับผม นี่นะครับ ฝากระดกนะครับ แบบ pop-up นะครับ หัวท้ายนะครับ แถมให้นะครับ นี่นะครับ สปริงดีดแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลกล้องนะครับ ข้อมูลกล้องของสามตัวนี้เลยนะครับผม สเปคเหมือนกันหมดเลยนะครับ แตกต่างแค่สีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับผม นี่นะครับ สเปคของกล้องสามตัวนี้ก็น้ำหนักก็จะอยู่ที่นะครับ สี่ร้อยแปดสิบห้า กรัมนะครับ ค่อนข้างเบามากนะครับผม ตัวนี้นะครับผม สายเป้สายล่าไม่ควรพลาดเลยนะครับ ความยาวก็ไม่ยาวมากนะครับ จะอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า มิลนะครับผม ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะแถมผ้าเช็ดเลนส์ให้นะครับ ผืนใหญ่ๆหนาๆ แถมให้กันเลยฟรีๆนะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ขาจับรางนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสิบเอ็ดมิลทรงสูงนะครับผม นี่นะครับ แถมให้ฟรีๆหนึ่งคู่นะครับ โอเคนะครับ เป็นน็อตสี่รูเลยนะครับผม แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผม ประแจ L นะครับ นี่นะครับ แถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับ เรียกว่าครบพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ ไขควงแบนนะครับ เอาไว้ขัน นี่นะครับ เวลาปรับ set zero นะครับ ขันออกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ใช้ขันนะครับผมนี่นะครับ บางท่านนะครับบางบ้านนะครับไม่มีไขควงไม่มีอ่า อะไรนะครับเครื่องมือนะครับผมเอาไว้ขันออกนะครับทางร้านก็จะแถมไปให้อีกหนึ่งอันนะครับภายในกล่องนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม เรียกว่าครบพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยครับ นี่นะครับ อี อาร์ นะครับ หนึ่งจุดสองขีดหกคูณยี่สิบสี่ ไอ อาร์ นะครับผม นี่นะครับหน้าเลนส์ก็จะอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลนะครับผม ท่อจะเป็นท่อแบบสามสิบมิลนะครับมองง่ายสบายตานะครับเป็นท่อใหญ่นะครับ มองง่ายสบายตาเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่ะไฟนะครับจะมีอยู่สองสีนะครับสีแดงกับสีเขียวนะครับปรับได้ห้าระดับหรือห้า step นั่นเองนะครับของความชัดของไฟเส้นเล็งนะครับผม การปรับนะครับ การปรับ จะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับปรับบนล่างซ้ายขวานะครับสามารถ set zero ได้นะครับผม วิธีการปรับก็ดึงขึ้นนะครับแล้วก็ปรับแบบนี้เลยนะครับ ปรับได้เลยนะครับนี่นะครับ เวลาปรับเสร็จนะครับได้ศูนย์แล้วก็กดลงเพื่อล็อกแบบนี้นะครับ โอเคเลยนะครับทั้งบนล่างซ้ายขวานะครับน้ำหนักเบานะครับกำลังดีเลยนะครับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ ส่วนระยะการซูมนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เท่าของสายตานะครับ นี่ครับถึงหกเท่าของสายตานะครับผม ระยะซูมก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเมตรนะครับถึง เจ็ดสิบเมตรนะครับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับด้านหลังปรับสายตาได้นะครับผม นี่นะครับด้านหลังนะครับ งานเนียนกริบนะครับผมนี่ครับดูนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับเส้นเล็งนะครับ เส้นเล็งจะเป็นแบบ ดับเบิลยู เอ นะครับผมจะเป็นเหมือนสองชั้นนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับถึกทนแน่นอนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวเลขบอกนะครับผมเผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับท่านไหนที่ยิงหลายระยะนะครับผม โอเคนะครับผมเบื้องต้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับใสเจียวอยู่แล้วนะครับผมของแบรนด์ T-EAGLE นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสีอื่นกันบ้างนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินนะครับนี่นะครับ อาจจะทำออกมาสามสีด้วยกันนะครับผมคือสีดำนะครับสีเงินนะครับแล้วก็สีบอลทองนะครับตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับผมงานเนียนๆกริบๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ของแถมได้เหมือนกันนะครับทั้งสามสีเลยนะครับผม นี่นะครับเส้นเล็งก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับตากอ่าเส้นเล็งก็เหมือนกันนะครับผมแตกต่างกันแค่สีนะครับผม นี่นะครับเส้นเล็งนะครับเหมือนกันนะครับผมสวยงามนะครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของสีบอลกันบ้างนะครับ นี่นะครับผม สวยงามนะครับทำสีออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับผม สเปคเหมือนกันนะครับตัวนี้กันน้ำได้นะครับผม กันแบบผ่านๆนี่โอเคเลยนะครับ โอเคนะครับผมเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสวยงามนะครับผม ทั้งสามแบบสามรุ่นเลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนราคานะครับผม ราคาของสามตัวนี้ไม่เท่ากันนะครับผม ตัวแรกนะครับผมตัวสีดำนะครับราคาจะอยู่ที่นะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ส่วนสีเงินนะครับผมราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ส่วนสีบรอนซ์นะครับจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสองตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับผมราคาจะถูก กว่าเพื่อนหน่อยนะครับผมราคาจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมจัดส่งฟรีนะครับผมราคานะครับรวมจัดส่งฟรีนะครับผมสินค้ามีรับประกันสามสิบวันนะครับหากเสียภายในสามสิบวันนะครับส่งเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผม อ่ะโอเคนะครับถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับทักมาสอบถามกันได้นะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ